อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องโฟกัสกันเรื่องของการได้รับพักโทษ
อืม
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันมีกระแสในช่วงที่ผ่านมามันมีเงื่อนไขเวลาอยู่ที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับดูเรื่องนี้กันหน่อยคือโอกาสที่ตัวของคุณทักษิณจะใช้ไม่ใช้สิทธิ์ในเรื่องของการที่ไปโยงกับกฎระเบียบของทางราชทัณฑ์ฉบับใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็ รอดูกันว่าจะใช้หรือเปล่าแต่โอกาสที่จะใช้ช่องทางตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ฉบับนี้เนี่ยแล้วไปนอนพักที่บ้านเพื่อที่จะรอพักโทษเองเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องเพราะอะไรเพราะว่าถ้าย้อนไปดูวันที่ห้าธันวาคมวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยไม่ได้มีการพระราชทานอภัยโทษนะครับตามที่มีข่าวลือออกมาก็เลยทำให้อดีตนายกทักษิณเนี่ยยังไม่ได้พ้นโทษคือที่ผ่านมามันมีกระแสข่าวลือเป็นระยะครับว่าคุณทักษิณน่าจะพักโทษหรือว่าได้รับการพักโทษภายในเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นหมุดหมายมันก็จะมีอยู่สองวันก็คือวันที่ห้าธันวาคมกับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมถามว่าทำไมเป็นสองวันนี้สาเหตุก็เพราะเมื่อหนึ่งกันยายนปีหกหกครับคุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือโทษจำคุกรวมแค่หนึ่งปีก็เลยทำให้เกณฑ์การขอพักโทษลดลงตามไปด้วยคือต้องรับโทษมาไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามก็จะเข้าเกณฑ์พักโทษได้รับโทษไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามในระเบียบกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าให้คิดตามโทษที่เหลือหลังสุด
ครับ
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเหลือโทษหนึ่งปีรับโทษไม่น้อยหนึ่ง หนึ่งในสามก็คือสี่เดือน
อืม
คุณทักษิณกลับบ้านมาถึงไทยเนี่ยรับฟังคำพิพากษาของศาลถูกส่งเข้าเรือนจำยี่สิบสองสิงหาคมนับจากยี่สิบสองสิงหาคมครบสี่เดือนก็คือยี่สิบสองธันวาคมนั่นเอง
ครับ
ไม่นับการเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมที่อาจจะได้สิทธิ์ลดวันต้องโทษอีกนะครับที่จะได้อัตโนมัติเดือนละห้าวันซึ่งตอนนี้ ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าอดีตนายกทักษิณเนี่ยจัดเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมแล้วหรือยังเพราะว่ามีระเบียบของกรมราชทัณฑ์อีกว่าการจะจัดเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมได้เนี่ยจะต้องรับโทษมาระยะหนึ่งก่อนยกตัวอย่างเช่นหกเดือน
อืม
แต่คุณทักษิณเองก็ยังมีสิทธิ์ในการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอีกในวันสำคัญของประเทศอย่างห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งหากได้รับพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งโทษจำคุกรวมก็จะน้อยลงไปอีกแล้วก็โทษที่ได้รับมาแล้วอาจจะครบหรือว่าเกินหนึ่งในสามไปแล้วก็เลยทำให้ได้สิทธิ์พักโทษทันทีอีก
อืม
แต่เมื่อไม่มีการพระราชทานอภัยโทษเมื่อวันที่ห้าธันวาคมเพราะฉะนั้นจุดหมุดหมายที่ต้องรอจับตากันอีกวันนึงก็คือยี่สิบสองธันวาคมครับ
คือตอนแรกเราคิดว่ายี่สิบสองธันวาคมจะเป็นวันที่คุณทักษิณจำคุกครบสี่เดือน
อืม
คือหนึ่งในสามของโทษที่เหลืออยู่จะได้ขอพักโทษได้แต่ปรากฏมันมีข้อมูลใหม่เข้ามาฮะเดิมทีเราเข้าใจแบบนั้นแต่ปรากฏว่าถ้าไปดูบทบัญญัติมาตราห้าสิบสองของพรบราชทัณฑ์เขาเขียนเอาไว้อีกแบบนะฮะ
ครับ
มาตราห้าสิบสองอนุเจ็ดเรื่องพักการลงโทษครับ เมื่อนักโทษเด็ดขาดได้รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือน เขียนชัดแบบนี้เลยฮะไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือหนึ่งในสามของกำหนดโทษตามหมายศาลในขณะนั้นแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่า
อืม อืม
หมายความว่ามีคำว่าหกเดือนมาหนึ่งในสามของโทษคุณทักษิณคือสี่เดือนแต่กฎหมายบอกว่าแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่า ให้ยึดเอาอันมากกว่าไว้
อืม
นี่นะฮะมันเขียนชัดเจนแบบนั้นเลยเมื่อตัวเลขหกเดือนมากกว่าก็หมายถึงว่าจริงๆถ้าจะขอพักโทษได้ต้องรอไปถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกเจ็ดฮะ นี่คือเหตุผลสำคัญอีกข้อหรือไม่ที่อาจทำให้อดีตนายกและครอบครัวอาจตัดสินใจยื่นขอรับสิทธิ์ไปคุมขังนอกเรือนจำ
อืม
เพราะไม่เช่นนั้นถ้าตนจะขอพักโทษ
ครับ
คือพักโทษเนี่ยมันสวยๆเลยลงแบบนิ่มๆไม่มีใครคิดว่าเอื้ออะไรเพราะมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วการขอพักโทษนะแต่การขอพักโทษต้องไปรอกุมภา
อืม ครับ เออ
รอไม่ไหวไหม
มันก็จะมันก็จะเลย
หรือยังไง
หนึ่งร้อยยี่สิบ วันอีกใช่ไหมที่พักรักษาตัวนอกเรือนจำไปอีกบวกกับเนี่ยมีระเบียบมาอีก
อ่า อืม
เขาก็เลยบอกว่าระยะเวลากว่าจะไปถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วขอพักโทษเนี่ยอาจจะใช้เงื่อนไขนี้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ครับตั้งเป็นข้อสังเกตเพราะว่ากฎหมายมันระบุไว้อย่างนั้นจริงๆ
เออ <chuckles> อืมอืม